เอาเหล็ก ไปขายของเก่า นะเขาบอกว่าเหล็ก ตันตันนะคือตันตันคือแนวนี้ เหล็กตันตันเหล็กลอยอย่างเงี้ยจะได้ราคาดีกว่าเหล็กแบบนี้นะครับ ดีกว่าเหล็กแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองไปขายดูนะว่าหมดเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่พร้อมกับ กล่องกระดาษด้วยว่าจะโลเท่าไหร่ปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ถือว่าได้ราคาอยู่นะครับ ก็มาเรียบร้อยแล้วขายเรียบร้อยแล้วนะครับที่ได้มานะครับมีแถม มีแถมท็อฟฟี่ให้ สองเม็ดด้วยนะครับเอานี่มาดูราคากันตะกี้นี้นะครับ ก็ ราคา ลัง ลัง ได้ ได้สี่โลมั้ง โลละสี่บาทนะ ได้สิบหกบาท แล้วก็ เศษ เศษให้ เศษกระดาษมันรวมกันในลังนะ ให้สี่บาท โลละสอง แล้วเหล็กหนา เหล็กหนาให้กิโลเก้ากิโลกว่ากว่า ให้กิโลละ ยี่สี่ยี่หกบาทนะก็ได้สองร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วก็เหล็กคละอ่า เหล็กคละคือเหล็กท่อนๆตะกี้นะ ให้กิโลละสี่บาทอันนี้มีน้ำหนัก แปดกิโล นะสามสิบสองบาทรวมแล้ว สองร้อย สองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะนี่ครับ โอเคครับ ก็ได้ราคากันแล้วนะครับ